สำบายดีพี่น้อง ไปไปหยุด
หืม
จัดกัน
ใส่รถไหมเหรอ
เพิ่นเอามาอีกแล้วเพิ่นเอาน้ำมาให้อีกแล้ว
ที่นี่ที่นี่นักน้ำอยู่ มาอีกแล้วว่ะ เอา หมองเก้านี่ละทีมเก้านี่ละเพราะว่ามันเลงมันเลงน้ำ
รวดเร็วทันใจ
จ้ะ เอาสามหม้อ
เอามาไปอีกทีมละสาม มามาแบ่งมาอีกทีมละสามมา
จ้าจ้า ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยัง
ส่งตัวแทนมาเอาทีมละสามแพ็คมา
ไว้นี่ละเดี๋ยวเพิ่นมาเอาเอง
บอกเดี๋ยวเขามาเอา
ให้เขาเจ้ามาเอา
จ้าว่าเป็นหยังมาเอาเองมาเลย
เดี๋ยวจะหันไปว่างไปใส่แดนเซอร์เขาเหรอ
จ้า
ให้แดนเซอร์นำ
โอ้ยอย่างนี้วัดถ้าเยอะมากก็พยุทธ์มามา ฮะ คนเยอะใช่ใช่ คอตูมคอตูมเอาไปสองแพ็คลูกมาเอาไปเอาสองแพ็คมา
เอาไปได้
ครับ ไปนู่นเจ้าภาพ
เจ้าภาพเจ้าภาพ
มามาทีมละสาม
เอาขึ้นให้ผมหน่อย
ทีมไหนนี่ อันนี้ทีม
ครับ
ก็ทีม
นั่นครับ
ฉากสิครับครับเอาไปสามแพ็ค ไปเอาไปแล้วเกี้ยงเอาไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวนี้เอาลงให้ทีมแดนเซอร์
พี่เดมาเอาไหมลูกมีน้ำกินบ่มาเอา
อย่ามาแบ่งน้ำมานำไปกินลูกมา
เอาไหมละ
มาเวทีเวทีเวทีผีเขาเอาไปทั้งที
มันซุ่มหนึ่งกัน
นี่หันปะเวทีหันปะเนี่ย คุณแต่ว่านั่งเขาคุณ เออ ไปละ เดี๋ยวเรียกเขามาเอาเดี๋ยวลงมาอีกก็ได้ ตะกั่วนั่นเลยกินบ้านตะกั่ว มาแม่มาเอาไปกินนะ
เออเอาไปเข้าเจ้าแน่เกี้ยง
เป็นแต่แค่วันนั้นเกี่ยวถึงไหม
มันต้องกินอีกเลย ไม่หมดจ้ะ
อันละ เออ เอิ้นกันมาเอาน้ำไปกินลูก แดนเซอร์
คนงามมาก่อนยาวยาวอยู่คนงามเลย
<laughs>
มาหามาหาหล่อนยังไงแล้วคนงามเลย
อยู่นี่ตะมัก
ไปแพ็คหนึ่งนาทียกไปแล้ว ยกไปสองแพ็คกัน รถบัสอยู่ใส่เงินที่มันโชเฟอร์อยู่ใส่วะ
พู้นแหล้วเขาเจ้าก็อยู่นำรถบัสพู้นล่ะเถาะ
ของห้องยกไปแล้วเรื่องหกแพ็คอ่ะ ขึ้นมาก็เขียว นะไป
นั่นน่ะเอิ้นเอิ้นเขาอีเอิ้นมาเอาแดนเซอร์เถาะ
ได้ละเออเออ
เอิ้นกันมาเอาน้ำ
เออ มาเอาน้ำลูกมาเอาน้ำ
มาเอาแม่บิวตี้ มาเอาน้ำแม่ละ
ตัวมันหลุดมากอะค่ะ
ไปดอกกัน
เนี่ยไล่ไปเลย
ไม่ถ้าถ้าอยู่ตรงเนี้ยถ้ามาแบบเนี้ย
เอาน้ำละ
กูตัวนั่ง
ขอบคุณครับ
กำลังไม่ครับที่นี่
อ๋อ
ตั้งลุงอย่างนี้นี่
แต่เพิ่นมาตกเลยครับมอไซค์มากเลยนี่เบื้องต้น
เออมันยังมันยังไงเลย
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถที่ไปเดี๋ยวเย็นต้องเอามอเตอร์ไซค์ออกมา
เออ
เดี๋ยวยกไม้เดี๋ยวไป
<laughs> คนเขานอนอยู่พุ่นเถาะ
นี่แล้วเขาจะเลี้ยวหา
หยุดนำส่งถึงทีเลยพี่น้อง
ครับ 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 ยังเลย เอาเด็กๆมาเอาน้ำลูกแบ่งกัน เดี๋ยวเอาน้ำแบ่งกันเลย แบ่งกันเอา
<laughs>
โหลดโทรศัพท์ฉันล่ะ มันโหลดเยอะโหลดคลิปอยู่เลย
เอ้า เพิ่นก็จะแม่นใจดีเนาะ
อืม
ลุงหยังก็ลุงชัยบ่กับแฟนเพิ่น
ลุงชัยเจโอ ทู Channel
เจ โอ ทู
Official
Official เพิ่นเอาน้ำมาแจก
สองเกี่ยวไม่เศร้าก็เอา
สองรอบแล้ว
เอ็ม ร้อยห้าสิบมาสอง
อืม
สองลัง
นี่ก็เอามาสองเที่ยวน้ำเปล่า
ลุงมาแม่ปรับ
ได้แล้ว ใครแน่มีหม้องนี้ให้อยู่เนาะเฒ่า
อืม
มีไฟนำพี่น้อง
ก็สิขึ้นแค่สติกเกอร์อยู่นี่
เพิ่นว่าผัวกับเมียคู่นี้โทรหาก็บ่รับสายเพิ่นน่ะ
ผู้ใดช่างปิว
ช่างปิว <laughs> รับจั่งใด เพราะว่า โทรศัพท์ก็อยู่นำพ่อยุทธแล้วซั้นดอก
นอนนอนหลับดิ นอนนอนหลับ ร้อนครับ ไม่ไม่เป็นไรครับ
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปค่ะ
<laughs>
<laughs> เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง